เห็นไหม คำใหญ่ไปคำใหญ่ไป มาว่ามันใหญ่ไปอ่ะอ่ะอ่ะ อืม เก่งจังเลยจกข้าวเหนียวกินแล้ว อ่าอ่าแล้วไหนนิ้วโป้ไปเลยเนี่ย อืมเก่งจังเลย กินข้าวเหนียวมึงมึง
กูไม่จับหรอกยกตั้งกระติบนี่เหรอวะ
ด่าเลย
โอ
อุ้้ยเก่งจังเลยกินข้าวเหนียวอะเป็น
ย ลูกอีสานของแท้เนี่ยเป็นไง
มันใหญ่ไป
ติดมือติดมือห้ามือ
มันใหญ่ไปเอาคำเล็ก
เป็นไง
ๆอ่ะจ้ำจ้ำแล้วปั้นข้าวเหนียวแล้วๆจกข้าวเหนียวแล้ว มึงนี่หน่อยปั๊มปั๊มมึงจกข้าวเหนียวโอ้ยติดไปแล้วน่ะนี่ไงนี่ไง โอ้นั่น บ่ทันใจ
ยกซดยกซด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่ดูหมาทำให้ดูนี่เห็นไหมเขาทำอย่างนี้
นี่ มันไม่ใช่น้ำซุปนะยู
อันนี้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 นี่ อันนี้นี่อ่ะนี่อ่ะเอาคำเท่านี้ได้ไหม โอ้เขาจะทำเอง
ถอยเข้าไปดูก็ทำยังไง
เอาสักที เอออุ้ย
นั่นแหละ
เก่งจังเลยตบมือแปะ
เป็นยังไง อ่ากินเองเป็นด้วยละ
ๆเอาเอา
อ้าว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 พังแล้ว
เออ เอาทีละนิดลูกเดี๋ยวมันจะกลืนไม่ทัน โอ้ยเก่งจังเลย อืม เลยไม่ได้ เดี๋ยวใช้ขา เอา
นี่ยกซดเลยเป็นข้าวเหนียวติเอาไม่ออกทั้งทีนึงยกซด
แม่มึงมันเอาอุ้มใจตักมันจกข้าวเหนียว
<laughs> เอ้ยมันกินได้จริงๆว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
นี่เคี้ยวปะเนี่ยเคี้ยวบ้างปะเนี่ย
หนูอย่าใช้ขาแล้วลูก
ยกเฮ้ยมันคว่ำมันคว่ำ
ไม่ได้ไม่ใช่ผิดข้างนี่ตรงนี้ตรงนี้
ไปจกจากข้างล่าง เอานี่เป็นไง
ไม่ได้ลูก
เอ๊ะทำเป็นนึกว่า
เราต้องจกเอา
นึกว่าน้ำดื่ม
มันต้องจกเอาแบบนี้ลูกเขาเรียกว่าจกข้าวเหนียว ไหน นั่นไง โอ้ยจกข้าวเหนียวก็เป็นเว้ย เก่งจังเลยครับยูยู
ติดมือติดมือติดมือทำยังไงดีหลายนิ้วเหลือเกินยัดกันไปหมดห้านิ้ว
ติดมือติดมือติดมือ อืม หนูอย่าใช้ขาลูกอย่าใช้ขาด้วยไม่ดี
อ่าตายห่าละ
อืมน่ะน่ะอย่าใช้ขา
อ่าอร่อยไม่เคี้ยวด้วยเอา โอ้โหเอาอีกโอ้
อ่ะอ่ะอ่ะ ไอ้อ่ะมันติดมือ
คืนนี้จะกินข้าวเหนียวแล้วเว้ยให้ไม่กินนมละ
อ่ะ
ปาด
อ้ำ
อืม
โอ้ยน่ะแซ่บบ่ข้าวเหนียวน่ะ
ทีหลังก็นั่งกินส้มตำลงรีวิวลงคลิปด้วยกันเลย <laughs> จกจับจับจับ
เออ
ท่าจกกับท่าจก นี่เป็นไงล่ะ เอาเอา
เอาเอา เอา อ่ะอ่ะโอ้มันขั้นไงไปบ้าน่ะ โอ้ยอ่ะ
ปาดแซ่บว่ะ
โอ้ยมึงขาจกข้าวเหนียวอ่ะตั้งขึ้นใหม่ตั้งขึ้นใหม่ลูก
ตั้งไหนดู
อ่ะตั้งขึ้นใหม่
จกบ่แซ่บยกสด
ไม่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  เอามือจกเอามือจกเอา จับจับ
จำจำ
เออ มึงมึงทาจกข้าวเหนียวพี่น้องมึงมึง อ่ะได้แล้ว อืม
ปาด
อ่ะมันหลุดนะใส่ใหม่อ่ะใส่ใหม่
เสียบบอเสียบบอ
ตกตรงไหนล่ะ
เสียบบอ
มันอยู่มือหนูอ่ะแหละ
น่ะอยู่ติดอยู่บนมือทำไม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อยู่บอกกินยากแท้
ได้แล้วได้แล้วอะไร ได้ยัง ได้ยัง อ่ะอ่ะอ่ะเอาเลยนะเอาคำเล็กๆพอลูกเอาคำเล็กๆพอ เออนั่นแหละอู้ใหญ่ไปบ่นะอู้ยแซ่บหลายอุ้ยอย่าใช้ขาอย่าใช้ขา <laughs> อย่าใช้ขาอ่ะอ่ะอ่ะจกใหม่จกใหม่
ท่าทางจะแซ่บว่ะ กินไปหลายปั้นแล้ว
อืมหลายปั้นแล้วน่ะอ่ะอ่ะอุ้มดีๆอุ้มดีๆ กล่องข้าวแล้วเนี่ย นะ คำแค่นั้นแหละ นี่ไงหนู อยู่ตรงนี้ลูกนี่ไงนี่ไง เอาไหมอ่ะไม่เอาจกใหม่จกใหม่ เอาจกใหม่ทั้งนั้นน่ะ เอาจกอีกไหม เอาจกใหม่ไหมล่ะ เอ้ยอ่ะ มันคาจกข้าวเหนียวพูดนะว้ามันคำใหญ่โพดอันนั้นน่ะ
กินทีละนิดลูก
ใหญ่ไป